หยังอ้ออยู่ในห่อแต๊บแป๊บนี้ไผ่เดาถูกเดี๋ยวเราไปดูเฉลยใต้คลิปกันเจ้า แลงนี้มากับเมนูเหมาะเหมาะเลย นี่ แกงตูนใส่ป๋า น้ำพริกบะเขือส้มจีเจ้า เหมาะเหมาะลำลำเลย ปิ้งซี่โครงที่สำคัญเมนูเด็ดนี่เลย น้องพรรณีมากขนาดเลยเจ้าออกอีหวกอื้อหือเนี่ยดูเลย อืมอือหือ บะเขือ บะเขือน้อยบะเขือน้อยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูนะ อืม อะไรอีกวะ เหมาะขนาดเลยอ่ะ อือหืออืม อืม แอปที่หาอยู่นี่ก็คือแอปอีหวกเจ้า นี่ นี่ก็คือเมนูแอปอีหวก โอ้ยเนี่ย อือหือล้ำล้ำโลด นี่ตำน้ำพริกกบ แม่นเหรอ แม่นปะ แม่นแล้ว ตำพริกกบ อืม อันที่เหลือตัวเนี้ยเนี่ย ตำ นะ อืมเอาอีกหัว ลำแล้วครับ